สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพ่อปลาทุกคนครับผมมื้อนี้ครับผมบ่ได้ไปตกปลาครับพี่น้องครับสิพาพี่น้องมาเข้าครัวครับ นี่คือปลานะครับปลาคอใหญ่ครับผมปลาคอใหญ่ที่เอาหามาได้ครับผมเมนูมื้อนี้เมนูปลาช่อนนึ่งซีอิ๊วครับผมนี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับผมว่า วัตถุดิบมียังไงครับผมพี่น้อง พริกหั่นครับพริกสดหั่นครับ ต้นหอมหั่น ขึ้นช่ายครับผมแล้วก็สิมีขิงสดครับผมเครื่องปรุงก็สิมีครับผมซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วดำน้ำตาลทรายขาวแล้วก็ครับเดี๋ยวเขาสิ เอาปลาผมไปนึ่งไส้ซึ้งครับผมพี่น้อง ช่วงที่ว่าปลาเขารอปลาสุกเขาก็สิมาเฮ็ดน้ำซอสแล้วก็สิมาเอาพวกผักนี้ไปผัดครับผมผัดแล้วก็ล้อลาดตัวปลานะครับพี่น้องไปครับพี่น้องเอาน้ำพวกผักนะผมมาผัดร่วมกันนะใส่น้ำมันนะผมนะให้มันหอมนะผมไปลาดตัวปลานะครับพี่น้องไปเบิ้งครับผม ไปกัน เทน้ำมันลงไปครับนิดนึงครับน้ำมันครับนิดนึงครับ พี่น้องครับเอาน้ำพริกลงผัดนะครับผม นี่ครับตามด้วยขิงสดครับผมขิงสดเข้าไป ตามด้วย ขึ้นช่ายครับผมขึ้นช่าย ตามด้วยต้นหอมซอยครับผมพี่น้องครับนี่ครับไปครับใส่ครับ เดี๋ยวเขาจะผัดครับผม ผัดรวมกันให้มันหอมครับเอาเวลาตัวปลาครับผมรับรองเด็ดแน่ๆครับพี่น้องครับ อ่า นี่ครับพี่น้องพอพวกไอ้ พวกเครื่องเทศเขานะผมถือน้ำมันนะผมมันจะส้มกลิ่นแบบหอมครับรับรองครับผม มันนี่เมนูฮอตเด็ดแน่ๆครับผมพี่น้อง พอเขาผัดได้สักแป๊บนึงประมาณสักสามนาทีผมครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้พี่น้องครับ ครับ แล้วเขาก็สิน้ำไปพักไว้ก่อนนะครับผมแล้วเขาสิมาเฮ็ดน้ำราดต่อไปครับพี่น้องครับไปครับไปชมกันครับสิมาเฮ็ด น้ำซอสราดโตปลากันครับพี่น้องครับมาเบิ้งกันครับพี่น้องครับมา นี่ครับ ซอสภูเขาทอง ห้าช้อนโต๊ะครับผม เพราะว่าปลาเขาใหญ่พี่น้อง ใหญ่เลยครับปลาเขาใหญ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะครับผม หนึ่ง สอง สามพอครับ ซีอิ๊วดำสองช้อนโต๊ะครับ เขาไม่ใส่หลายที่เราเพราะใส่หลายมันมันมันจะคิวครับพี่น้อง ตามด้วย ซอสหอยนางรมครับผม ห้าช้อนโต๊ะครับผม ซอสหอยห้าช้อนห้าช้อนโต๊ะด้วยพี่น้องเด้อ สาม สี่ ห้าโอเคครับผม เปิดไฟครับ เคี่ยวจับสองสามนาทีให้เนื้อมันเข้ากันนะครับพี่น้อง นี่ครับผงปรุงรสสักนิดนึงครับผมไม่ต้องใส่เยอะพี่น้องด้วยครับ นิดเดียวครับพี่น้อง นิดเดียวพอพี่น้องครับ โอเคไปครับผัดครับผมเคี่ยวผมเคี่ยว น้ำน้ำซอสอันนี้นะผมเพราะเพราะปลาข้าวสุกครับผมเขาก็สิเอาผักที่เขาผัดไปผมร่วมกันนะครับไปราดตัวปลาแล้วก็เอาน้ำซอสราดผม นี่ครับพี่น้องนะครับนะครับน้ำซอสครับผม ครับนี่แหละครับที่เด็ดครับผม สีแซ่บปลาแซ่บกับยูน้ำนี่ครับพี่น้องน้ำซอสในห้องนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับนี่ครับครับโอ้หอมแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำลายแตกแล้วล่ะอยากหิวเขาแล้วล่ะที่นี่ ก็ไหวแล้วครับหิวแล้ว เดี๋ยวเขารอปลาสุกเขาก็สิเอาไปราดปลาผมราดปลา แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะพี่น้องครับ นี่ครับเมนูที่ขาดไม่ได้ผมเมนูตำหมักหุ่งครับพี่น้องครับ เมนูเด็ดผมพี่น้องครับ
ใส่ซุปแล้วนะไอ้คน
เหงื่อไหลหาละ อีกจักหน่อยบ่
นี่ครับ ครับเสียบผมนะครับน้องหยิบคนหล่อครับผมเสียบคนมาแล้วครับน้องหยิบครับพี่น้องครับ ปลาเขาสุกแล้วพี่น้องครับผมครับได้ที่แล้วพี่น้องครับผมไปครับจัดใส่ถาดครับผมไป โอ้ยหอมแห้งพี่น้องเอ้ย ปลาคอใหญ่ครับผม
พี่โน้ต อันว่าสิเอาอันนี้มาให้ซิม
นี่ครับจัดใส่ถาดเลยนี่ครับ
แซลมอนดองแต่อันนั้นน่ะมันแซ่บแซ่บ
ส่วนหางครับผมส่วนหาง
มากเลย
ไอ้
มันไม่เป็นแบบแข็ง
นายพรานกินหัวด้วยนายพรานเด้อพี่น้องเอ้ย
ๆแต่เอามาเฮ็ดมัน
อ๋อพี่น้อง
แซลมอนสดเลยนะพี่โน้ต
โอเคครับแบบนี้เออ
เดี๋ยวรอบหน้าเราไปเอามาอีก เออเอามาเฮ็ดไอ้แบบดองไว้เดี๋ยวมันจะใหญ่ เดี๋ยวเอามาให้ชิมจงไว้ให้อยู่
ครับ ราดด้วยผักที่เราผัดไว้ได้พี่น้องด้วยนะครับผักที่เราเตรียมไว้ที่เราผัดใส่น้ำมันไว้ครับ
ก็มากินน้ำกันพี่น้อง ไก่อยู่ ไก่กับมากินน้ำกันนี่ละก่อนตัวไป
โอ้หอมพี่น้องครับหอมหอมร้ายโอ้หิวเขาแล้ว เสียบกล่องขีตีข้องแล้ว ผักราดครับผมเครื่องเคียงครับผมเครื่องเคียง ตามด้วยพระเอกของเราผมน้ำซอสครับน้ำซอส
เนี่ย ไม่ไอสิ ป้าเอาโทษทอดปลา
ครับผมน้ำซอสราดครับพี่น้องครับ สีแซ่บมาแซ่บกว่าที่นั่นนะครับพี่น้องเอ้ยน้ำซอสเลยนะครับพี่น้องน้ำซอสแซ่บกับแซ่บครับผมพี่น้องครับ พี่น้องเมื่อจบเรากลับไปเฮ็ดตามนะพี่น้องเด้อผมรับรองผมแซ่บครับผมเป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว โอ้หิวแล้วพี่น้องเอ้ยดอกเนี่ยจังหวะนี้
อันนี้แค่เครื่องโตได้เนี่ย ไออยู่ รถมาส่งอะไรอ่ะ นะที่ปากเออ
เรียบร้อยแล้วครับเชฟคอมกระทะซอสปลาช่อนนึ่งซีอิ๊วครับผมพี่น้องจ้วด